ฐานต่อไป ความสูงก็จะประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเซน ก็เส้นทางก็จะเป็น มีอย่างนี้ละนะครับ ความชันก็จะประมาณเกือบ ประมาณเจ็ดสิบองศานะครับเจ็ดสิบองศาตรงนี้เลยเดี๋ยวจะมี นายแบบสตันแมน นะครับจะขึ้นให้ดู อ่าสตันแมน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ ขึ้นได้จริงไงโอ้ โอ้ย อีกสักคันครับอีกสักคัน โอ้ยโอ้ยอืมอีกสักคันไหม วะอ๋อพี่สมพงษ์ครับ อ๋อพี่พงษ์มาแล้ว โอ้ยโอ้ มาแม่อาจารย์โจ ฮะ เนี่ย เราขึ้นทางธรรมดาดีกว่า <laughs> เนาะ โอ้ย โอ้ ถ้าผมขึ้นได้นี่ถือว่า advance จบบ่นี่ เอาอาจารย์โจไป โอ้ โอ้ย โอ้ย อีหลีบ่ เอาอีหลีบ่ บอกทักษะก่อน เปิดแล้วปล่อยเลยป่ะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลอยนะเมื่อกี้ โอ้ โอ้
ถ้าต้องขอแห้งแน่น
โอ้ กระโพดไปโอ้ โอ้ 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 โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เฮ้ย โอ้ รถน่ะแรงเหลือเยอะนะครับแต่ว่าใจนะต้องถึง โอ้โห กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย เย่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 ถึงบ้านแล้วนะครับโอ้โห มน